ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามนะคะ โยโทโส
โยโทโส
โมหะจิตเตนะ
โมหะจิตเตนะ
ท้าวสุรนาริยา
ท้าวสุรนาริยา
ขมะทะเม
ธรรมะเม
กตังโทสัง
กตังโมสัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
วินาศสันติ
วินาศสันติ
ข้าแต่ท่านท้าวสุรนารี
ข้าแต่ท่านท้าวสุรนารี
ยอดวีรสตรีผู้กล้าหาญ
และยอดสตรีผู้กล้าหาญ
ผู้เป็นมิ่งขวัญ
ผู้เป็นมิ่งขวัญ
แห่งชาวอำเภอสูงเนิน
แห่งชาวอำเภอสูงเนิน
และชาวจังหวัดนครราชสีมา
และชาวจังหวัดนครราชสีมา
และเป็นศูนย์รวมศรัทธา
และเป็นศูนย์รวมศรัทธา
ของปวงชนชาวไทย
ของปวงชนชาวไทย
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เคยพลั้งผิด
เคยพลั้งผิด
ทั้งกาย
ทั้งกาย
วาจา
วาจา
ใจ
ใจ
ทุจริตผิดพลั้งไป
ทุจริตผิดพลั้งไป
ขอท่านท้าวสุรนารี
ขอท่านท้าวสุรนารี
ได้โปรดอโหสิกรรม
ได้โปรดอโหสิกรรม
กรรมนั้นไซ
กรรมนั้นไซ
บาปกรรมอันใด
บาปกรรมอันใด
อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทุกคนเท
อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทุกคนเถิด
ิด อ่ะกราบลงค่ะ อ่ะต่อไปนะคะ อ่ะนั่งพนมมือเหมือนเดิม ดิฉันจะนำกล่าวขอพรนะคะ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังโหม
พุทธังโหม
ธัมมังโหม
ธัมมังโหม
สังฆังล้อม
สังฆังล้อม
อันตรายา
อันตรายา
วินาศสันติ
วินาศสันติ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
พุทธังโหม
พุทธังโหม
ธัมมังโหม
ธัมมังโหม
สังฆังล้อม
สังฆังล้อม
อันตรายา
อันตรายา
วินาศสันติ
วินาศสันติ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
พุทธังโหม
พุทธังโหม
ธัมมังโหม
ธัมมังโหม
สังฆังล้อม
สังฆังล้อม
อันตรายา
อันตรายา
วินาศสันติ
วินาศสันติ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการรำถวายย่าในวันนี้
ย่าในวันนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เอ่ยนามค่ะ นางเพ็ญลดาใจปิง และครอบครัวของข้าพเจ้า
ครอบครัวของข้าพเจ้า
จะอยู่ณที่ใด
จะอยู่ณ
จะไปณที่ใด
จะไปณที่ใด
จะประกอบกิจการใดๆ
จะประกอบกิจการ
ขอให้อยู่รอดปลอดภัย และเจริญรุ่งเรือง ในทุกสถาน
ในทุกสถาน
ในการทุกเมื่อเทิน
การทุกเมื่อ
ค่ะ อธิษฐานส่วนตัวได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กราบลงเป็นเสร็จพิธีค่ะ ค่ะสำหรับพิธีเดี๋ยวขอเรียนเชิญตัวแทนนะคะคณะนางรำทั้ง สิบสี่ ท่านนะคะได้ ค่ะจากเสร็จพิธีการตอนนี้เรียนเชิญท่านผอ.จิตจาท่านผู้ใหญ่มานพชี้แจงพิธีการในวันพรุ่งนี้ได้เลยค่ะ
สวยงามครับ พร้อมกันมาก น่ารัก ยกขึ้นพร้อมกันแล้วก็กราบพร้อมกันจะสวยงามนะครับโอเคครับ ตามมา วาง โอเคครับไหว้ครับ
ค่ะวันนี้แถววันนี้ขออนุญาต fix ตามนี้เลยนะคะแต่ลำดับการยืนไม่ fix นะตกลงกันในแถวเด้อนะคะแต่ยืนตามนี้เลยนะคะสำหรับท่านที่วันนี้ไม่ได้มามาวันพรุ่งนี้นะคะก็ไปยืนต่อท้ายแถวสี่ได้เลยนะคะแถวไหนก็ได้ค่ะ
ยกไหว้พร้อมกันแล้ววางพร้อมกันนะครับ วาง วางพร้อมกันครับ
ท่านผอ.คะท่านผู้ใหญ่คะ
ไหว้
ชี้แจงกำหนดการวันพรุ่งนี้ได้เลยค่ะ
เอสวยงาม
ครับขอบคุณครูเปียนะครับก็สำหรับพิธีในช่วงเย็นของวันพรุ่งนี้นะครับ เมื่อนางรำทุกท่านพร้อมกันแล้วนะครับบริเวณจุดแห่งนี้นะครับเพื่อรอการต้อนรับท่านประธานในพิธีเดินทางมาถึงนะครับซึ่งก็ได้รับเกียรติจากท่านณัฐินีพรจันทรโนไทยสมาชิกวุฒิสภานะครับประธานในพิธีที่จะเดินทางมาร่วมในวันพรุ่งนี้ครับ